พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้เราบังเอิญนะครับ มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาซึ่งก็เป็นมุกโทรมาจาก TikTok ครับ เดี๋ยวลองมาฟังมาชมกันนะครับ ข้อสำคัญคืออย่าไปกดรับ add ไลน์อย่าไปกดรับลิงก์อะไรต่างๆนะครับ ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์แนะนำไว้นะครับ ถึงแม้รับ add ไลน์แล้วก็อย่าไปกดรับลิงก์อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้มิจฉาชีพเข้ามาควบคุมเครื่องโทรศัพท์ของเราได้ว่าไงครับ
ค่ะ ปกติเวลาว่างคุณพี่เคยเข้าไปดูหรือว่าใช้งานแอป TikTok บ้างไหมคะ
ก็มีบ้างเล็กน้อยครับ
คือตอนนี้ทางบริษัทของเรากำลังต้องการคนนะคะ คนเข้ามาช่วยกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดดูวิดีโอต่างๆ ให้กับทางบริษัทของเรานะคะ
ทำยากไหมครับ ไม่ค่อยคุ้นเคยครับพวกอินเทอร์เน็ตพวกอะไรอย่างเงี้ยโซเชียลเนี่ย
อ๋อไม่ยากค่ะ เดี๋ยวจะมีฝ่ายบริการของเราแนะนำให้นะคะ
อ๋อ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ว่างๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ในทางบริษัทของเรานะคะ จะมีค่าตอบแทนให้คลิปละ10ถึง20 บาทนะคะ ต่อการชมคลิปวิดีโอในแต่ละครั้งค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่500ถึง1,000 บาทต่อวันนะคะ
โอ้ครับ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 
ค่ะ ส่วนรายได้ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับเวลาว่างและความสะดวกของคุณพี่เองนะคะ
ครับครับ
ค่ะ คุณพี่ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ เพราะทางเราไม่มีค่าสมัครหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ ในส่วนรายละเอียดงานเราจะมีฝ่ายบริการของทางบริษัทของเรานะคะ เขาจะเป็นคนส่งคลิปวิดีโอให้คุณพี่ดู
ครับ
เมื่อคุณพี่ดูเสร็จแล้วให้คุณพี่กดถูกใจในคลิปวิดีโอของเรานะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วให้คุณพี่แคปหน้าจอส่งมาให้ฝ่ายบริการของเรานะคะเพื่อรับเงินจากทางเรานะคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายบริการนะคะ
ครับ แล้วต้องทำไงต่อครับเนี่ย
ค่ะไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจงานไหมคะ
สนใจครับ
ขออนุญาตติดต่อสอบถามนะคะ ไม่ทราบว่าคุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
อ๋อ25ครับ
รบกวนคุณพี่เข้าไปในหน้าไลน์ก่อนนะคะ แล้วน้องจะแจ้ง ID ไลน์ของฝ่ายบริการไปให้นะคะ
แล้วน้องโทรมาจากไหนครับเนี่ยยังต้องอยากรู้อะอยากรู้สำนักงานอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวรามอินทราค่ะ
อ๋อรามอินทราอยู่ตรงไหนไม่ค่อยรู้จักเลย สำนักงานใหญ่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วน้องอายุเท่าไหร่ครับน้องอ่ะ
คุณพี่สนใจงานไหมคะ
สนใจสนใจงานครับสนใจน้องด้วยครับ น้องอายุเท่าไหร่ครับ
บอกไม่ได้ค่ะ
เลยน้องอยู่ที่ไหนอยู่ที่ออฟฟิศเลยไหมครับ อยากไป
ใช่ค่ะ
สะดวกไปเที่ยวหาได้ไหมครับ
ขออนุญาตนะคะคุณพี่สนใจงานหรือเปล่าคะ
ครับ สนใจทั้งงานทั้งน้องเลยครับ
ถ้าคุณพี่สนใจงาน คุณพี่ต้อง add ID ไลน์ก่อนนะคะ
อ๋อแล้วถ้าสนใจน้องเหรอครับ
add ID ไลน์ก่อนนะคะ
อ๋อ ID ได้ครับแล้วจะได้เจอไหมครับ
เดี๋ยวน้องจะให้คุยกับฝ่ายบริการของน้องนะคะ
ได้ครับได้ครับ
คุณพี่เปิดลำโพงด้วยนะคะ
ครับเปิดอยู่ครับเปิดอยู่ครับตอนนี้เปิดอยู่ครับ
ค่ะแล้วคุณพี่เข้าไปในหน้าไลน์นะคะ
ยังไม่ได้เข้าสิครับไลน์เข้าไม่เป็นอะเพราะมันเปิดลำโพงอยู่แล้วจะเข้าไลน์ยังไงอ่ะเข้าไม่ได้อ่ะเข้าไม่ถูก
ค่ะคุณพี่กดออกเลยนะคะไม่ต้องกดวางคุณพี่กดออกเลยนะคะแล้วเข้าไปที่หน้าไลน์นะคะ
กดออกเลยเหรอ
ค่ะ
ทำไม่เป็นครับทำไม่เป็นอ่ะ เนี่ย
คุณพี่มีไลน์ไหมคะ
มีลายครับลายทั้งตัวเลยครับเพราะสักเยอะครับ
หมายถึง ID ไลน์อะค่ะ
อ๋อ ID ไลน์ใช่ไหม ID ไลน์มีครับ
ค่ะถ้าคุณพี่เล่นไลน์น้องจะแจ้ง ID ไลน์ของฝ่ายบริการไปให้นะคะ
อ๋อไม่มีปากกาแล้วจะจำได้ไหมเนี่ยคน
คุณพี่ต้องเข้าหน้าไลน์ก่อนนะคะ
โอ้ไม่สะดวกเลยอย่างนั้นไม่สะดวกเลยนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
และ เมื่อคุยกันมาถึงจุดหนึ่งก็พยายามให้เราลิงก์ไลน์เพื่อที่จะส่งลิงก์อะไรต่างๆมาให้ ทางเราก็พยายามบ่ายเบี่ยงในที่สุดน้องเขาก็ทนไม่ไหวแล้วก็วางสายไปนะครับเป็นหนึ่งตัวอย่างเป็นหนึ่งอุทาหรณ์นะครับก็หวังว่าคงเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ชมครับเพื่อที่จะได้หาวิธีป้องกันนะครับและเอาตัวรอดจากมิจฉาชีพในรูปแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับรบกวนเพื่อนๆที่ชมมาถึงจุดนี้ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไปสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ